ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยทำธุรกิจผิดพลาดมาก่อน แล้วพอกลับไปย้อนดูตัวเองเนี่ยจริงๆก็จะพบปัญหาเลยนะครับว่าปัญหาที่ผมเจอครับก็คือเรื่องของเงินสดสำรองพร้อมใช้หรือว่าเรื่องของสภาพคล่องนั่นเองครับวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาชวนคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์มาคุยกันสักหน่อยนะครับจะได้ไม่ต้องผิดพลาดอย่างที่ผมเคยทำครับสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาเงินสดขาดมือธุรกิจหมุนเงินไม่คล่องคลิปนี้มีคำตอบครับ จากความผิดพลาดเรื่องเงินสดพร้อมใช้ในการทำธุรกิจของผมในครั้งนั้นนะครับทำให้ผมตระหนักได้เลยครับว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างเดียวนะครับแต่มันหมายถึงการหมุนเวียนเงินสดเพื่อให้ธุรกิจไหลลื่นไม่สะดุดด้วยนะครับสมมตินะครับว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนครับว่าอย่างแรกเลยเนี่ย business model ของเราต้องเนียบต้องเป๊ะถูกไหมครับทั้งธุรกิจจะหน้าตาเป็นอย่างไร ลูกค้าคือคนกลุ่มไหน จุดเด่นคืออะไร แล้วจะเอาชนะคู่แข่งด้วยวิธีไหน เพื่อให้ได้คำตอบในภาพรวมเลยนะครับว่าธุรกิจเราเนี่ยจะหาเงินอย่างไร ต่อให้ business model เราจะเจ๋งแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่วางแผนเรื่องรายจ่ายให้ดีเนี่ยก็มีโอกาสเจ๊งได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเดือนไหนเราหาเงินมาทันกับรายจ่ายได้ก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดเดือนไหนหาไม่ทันล่ะแน่นอนครับปัญหาที่จะตามมาเลยก็คือเงินสดขาดมือนั่นเองครับและจากนั้นก็จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสภาพคล่อง จนสุดท้ายก็อาจจะต้องไปพึ่งแหล่งเงินกู้เพราะว่าเงินสดไม่พอใช้นั่นเองครับหรือถ้าให้พูดง่ายๆสภาพคล่องก็คือเงินสดพร้อมใช้เพื่อให้กิจการสามารถดำเนินการต่อไปได้นั่นเองครับซึ่งสำหรับกิจการไหนก็ตามนะครับเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดบริหารไม่ดีเนี่ยรับรองเลยว่าปวดหัวกันยาวๆเลยเพราะมีทั้งค่าวัตถุดิบค่าจ้างต้นทุนสินค้าต่างๆต้นทุนพนักงานต่างๆที่เกิดขึ้นทุกวันนะครับเพื่อจ่ายออกไปและให้สามารถผลิตสินค้าและบริการออกมาได้ ดังนั้นนะครับจะต้องวางแผนกันให้ดีเลยเพราะว่าถ้าเกิดเจอปัญหาสภาพคล่องเข้าไปเมื่อไหร่นะครับบอกลากิจการกันได้เลย อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดตอนนี้ใครขายของออนไลน์อยู่ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมมากนะครับมันก็จะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องส่งของไปให้กับลูกค้านะครับพอลูกค้ากดรับปุ๊บก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก 7-14 วันกว่าแพลตฟอร์มจะโอนเงินกลับมาให้กับเรานะครับซึ่งถ้าเกิดเราบริหารเงินสดในมือไม่ดีนะครับรายจ่ายจ่ายออกไปเลย แต่รายรับเนี่ยครับกว่าจะได้รับเนี่ยก็ต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เงินสดขาดมือได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ยังไม่นับว่าเราผลิตสินค้าขึ้นมาแล้วไม่มีลูกค้าซื้อนะครับถ้าในกรณีนี้เนี่ยก็จะยิ่งเกิดโอกาสขาดสภาพคล่องได้ง่ายขึ้นไปอีกเลยครับดังนั้นนะครับวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ธุรกิจเราจะต้องเจอกับปัญหาสภาพคล่องเนี่ยครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราสามารถทำประมาณการหรือสิ่งที่เราเรียกว่า cash flow projection นะครับล่วงหน้าประมาณสัก 3-6 เดือนได้เลย เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าธุรกิจเราเนี่ยเร็วๆนี้จะมีโอกาสขาดสภาพคล่องไหมมีโอกาสที่เงินจะขาดมือหรือเปล่านะครับเพื่อที่เราจะได้เตรียมรับมือได้ทันนั่นเองครับอย่างที่สองครับให้ไปเจรจาต่อรองกับทั้งเจ้าหนี้และลูกค้าของเราเลยนะครับอย่างแรกนะครับให้ขอเพิ่ม credit term จากเจ้าหนี้ครับให้จ่ายเงินออกไปให้ช้าที่สุดนะครับและในขณะเดียวกันนะครับก็ขอลด credit term จากทางลูกค้านะครับให้เราได้รับเงินจากลูกค้าให้เร็วที่สุดเพื่อลดปัญหาสภาพคล่องนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับก็ควรหาสินเชื่อเพื่อเป็นวงเงินสดพร้อมใช้เพื่อเสริมสภาพคล่องไว้ด้วยครับแต่ก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับการขอบริการสินเชื่อเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็น กิจการใหม่ๆเพิ่งเป็นฟรีแลนซ์มือใหม่เนี่ยอาจจะไม่สามารถขอใช้บริการได้ง่ายๆนะครับก็จะมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเลยครับไม่ว่าจะเป็นกู้ยากกู้ไม่ผ่านนะครับเพราะว่ากิจการขนาดเล็กเนี่ยอายุยังไม่นานเนี่ยมีความไม่แน่นอนเรื่องของรายได้ที่สูงนั่นเองครับประเด็นที่2นะครับก็อาจจะมีเรื่องของการอนุมัติช้านะครับหลายๆครั้งเนี่ยครับกว่าที่เราจะได้รับการอนุมัติวงเงินสดมาเนี่ยก็ใช้เวลาหลายๆเดือนเลยนะครับซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ทันการก็ได้นะครับอย่างที่3นะครับก็อาจจะเจอวุ่นวายครับมีหลากหลายขั้นตอนที่เราจะต้องทำเลยเงื่อนไขก็จะเยอะนะเพราะถ้าเกิดเราเป็นกิจการที่ยังมีความน่าเชื่อถือไม่มากเนี่ยการขอหลักประกันเพื่อความปลอดภัยในการขอสินเชื่อเนี่ยก็เป็นขั้นตอนปกติในการขอสินเชื่อเลยครับแล้วที่หนักเลยนะครับก็อาจจะโดนดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงนั่นเองครับบางทีนะครับก็ขายของกันแทบตายเลยเอาไปจ่ายดอกเบี้ยหมดก็มีนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เลยมีทางเลือกที่ง่ายกว่านั้นมาแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งเงินสดพร้อมใช้อยู่นะครับนี่เลยครับสินเชื่อ ttb SME ไม่มีสะดุดที่เข้าใจหัวอกของเจ้าของกิจการเลยนะครับว่าสภาพคล่องสำหรับ SME เนี่ยสำคัญขนาดไหนอย่างแรกเลยนะครับยื่นกู้สะดวกมากเพราะว่ายืดหยุ่นเรื่องเอกสารชี้แจงรายได้แค่พิสูจน์ว่าเป็นเจ้าของกิจการมีธุรกิจอยู่จริงมีความน่าเชื่อถือนะครับเช่นรูปถ่ายกิจการบิลซื้อขายสัญญาจ้างสมุดบันทึกซื้อขายและหลักฐานการเดินบัญชีธนาคารก็สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ครับ 2 อนุมัติทันใจถ้าถามว่าทันใจขนาดไหนเนี่ยก็รับเงินสดภายใน2สัปดาห์จะสมัครผ่านช่องทางสาขาหรือช่องทางออนไลน์ก็ได้หมดเลยนะครับ 3 ขั้นตอนง่ายมากมีประสบการณ์ขั้นต่ำเพียง1ปีนะครับก็กู้ได้แล้วแถมยังรับหลักประกันที่หลากหลายด้วยนะครับได้ทั้งที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอาคารชุดตึกแถวที่ดินเปล่ารวมถึงที่ดินเพื่อการเกษตรด้วยครับที่สำคัญนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นสบายๆแค่ MRR บวก 2% แถมสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง10ปีจะใช้เป็นเงินกู้ระยะยาวหรือเงินกู้เบิกเกินบัญชีหรือที่เราเรียกกันว่า OD ไว้ในกรณีฉุกเฉินก็สามารถทำได้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเดินเข้าไปติดต่อ TTB ได้ทุกสาขาหรือสะดวกกว่าก็ ttb contact center โทร 1428 กด 3 กด 2 ครับ
การเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะต้นทุนในการป้องกันมักจะถูกกว่าต้นทุนในการแก้ปัญหาครับยังไงเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็อย่าลืมวางแผนสภาพคล่องไว้ล่วงหน้ากันด้วยนะครับคิดเห็นกันยังไงบ้างครับคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยสุดท้ายยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณธนาคาร TTB ด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการในวันนี้ครับยังไงนะครับก็อยากฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นั่นเองนะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ